เห็นตัวละ
เฮ้ยมันยิงผมยิง
ตายนะตาย
ตายเจอเลย
โอ้อยู่ซ้าย
ตายแล้วตายแล้ว ตายสอง ตายหมอแมว เห็นละ ตาย
เออ
ตายพี่ช้างตาย
ได้ได้นะมันเข้าจากฝั่งนั้นได้นะ
เจ็บ มากโคตร ตาย ตาย
คุณมีปะใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นแล้ว
ใช่
ตายแล้วรับโลตัส ตายหนึ่ง โอ้สวนไม่ทันหน่อยเฮีย ตาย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 แล้ว
ชื่ออะไรพี่
มีตัว
พีพีพี
ไอ้เหี้ยเลยพกชนะมันเลยวะ
ตรงไหนนะ
ฝั่งริมกำแพงวิ่งมามาจาก
รับเขารับเขาตีหน่อยสิอย่ายิงนะ
อยู่บ้านไหม
อยู่บ้านอยู่บ้านเนี่ยดีดีเต็มเลยเนี่ย
เตะ
คนออกใครแล้วคนนึง
เอาเตะไปแล้วเหรอเตะใครไปอะ
เตะหลังออกไป
เอากูจะเตะเอาไม่ไม่
ช้างหกสี่ช้างหกสี่มีเตียงอยู่ด้านหลัง
โกดังผมปืนเยอะสัตว์
ว่าไปดูโผล่กลางลาน
เฮ้ยเกาะกลางพี่นะเกาะกลาง
ไปที่วะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังโกดัง
อันล็อกได้
ตายหนึ่งหลังพี่อีกตัวหนึ่ง ตายสอง
สามนาฬิกา
ตรงถนนตรงถนน
แถวผา
ตายแล้วนะอันล็อก
เดี๋ยวหน้าหน้ารอ
ตัวหลุยป่ะถ้าตัวหลุยตายแล้วนะ
ตัวขาวนะ
ผมนะครับยังไม่เห็น
ปล่อยไปด้านนู้น
ผมยิงตัวหลุยไปอะ
ที่คุณสีขาวเมื่อกี้ผมยิงอะ
เลยเสาไฟฟ้าไปอีกใช่ไหมเนี่ย
เลยไปอีกพี่คือพี่ดูพี่ดูแมปอ่ะแล้วพี่อยู่ตรงสามนาฬิกาเลยเว้ย ผมเปให้เลยตอนเนี้ย
ผมลูกหมดแล้วก็
คือพี่เห็นปลายสามตรงไหนอ่ะคือตรงนั้นแหละคือเตียงมัน อยู่แถวของขอบวง
บนอุโมงค์เหรอ
ใช่
ปืนปืนตรงผมสาวก็บอกหลังผมมา ตาย โอ้โหมีอีกตัว ตายตัวหนึ่งโอ้ปืนติดด้วย ได้
มันวิ่งมาศพ
นึงสับปืนอยู่ว่า
ตายแล้วมันนี่ตายแล้วเก็บปืนมามันนี่
ตายยังส้มเชง
ยังยังมันแอบอยู่นะแอบวิ่งอยู่ วิ่งไปขวาตัวนึง
โดนยิงเสย
ยิงเสยเหรอ
อ๋อหมุนนะมีพี่
โอ้ยแสงแบบนี้ ไม่ใคร
ตายแล้ว
นะพี่
ไอตัวยิงไอฟิวตายแล้วตัวผู้หญิง ตัวหลุยอยู่ในพุ่มไม่ออกมา
ตัวหลุยวิ่งออกไปขวา
ออกแล้วเหรอ
น้าวิ่งตรงไปอีกนะ
เอาไปขวาไหนวะกระสุนกูจะหมดด้วย
ไหนวะขึ้นบน
ตาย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 
ตัวหลุยป่ะมันนี่
ไม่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 ใช่ตรงที่คนยิงเทเซอร์ชี้เป้าให้เมื่อกี้
โอเคตัวมาเชตัวมาเช น้าน้ำตรงไปอีกเออติงอยู่แถวนั้น
เนี่ยเนี่ยมันวิ่งมาทางอยู่ในบังเกอร์เนี่ยพี่ก๊อฟ
กูไปเก็บปืนไม่ได้วะ
น่าจะอยู่ในบังเกอร์นี้ เนี่ยเนี่ยตรงบังเกอร์ตรงผมเลยพี่
เดี๋ยว
น่าจะไปไหนนี้
กระสุนกูจะหมด
ไม่งั้นก็ต้องขวาอีกนะ
พี่เอ๋อยู่คุก
วิ่งอยู่หน้ากูด้วยไอ้เหี้ย ต้องมี
ตัวตัวหลุยปะ กูกูกูมี
ตัวหลุยวิ่งอยู่หน้ากู
หน้าข้างบนข้างล่างวะ เนี่ยมันยิงใส่พี่อยู่ยิงไม่โดน เอาได้ปะ
แป๊บนึงนะกำลังอ้อมผมกำลังอ้อมขึ้นไป
กูกดไม่ได้กระสุนกูจะหมด ไอ้เหี้ยหลังกูเข้านี่หว่า
มาเชียเต้ โอ้โหลง
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่อยากได้ตัวมาเชลอ่ะ
ตาย หลังผมมาอีกทีนึงหลังผมมาหลังผมมาด้วย
หลบฉันจะสู้นะ
ตาย
รอเช้าได้ไหมวะอยากสู้ตอนเช้าอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ข้างหน้าเลย
โผล่แล้วน่ะข้างบนน่ะ
ไอเหนียวมันอยู่ข้างหน้าพี่น่ะ
ต้องถามไอจีพี่ จีนะพี่
ไอจิไอจิ
ลงก็อยู่ข้างบนตัวนึง
มีแต่ขวาน
เอาเห็นแล้ว
มันนิ่งเจอไหม
ยับที่เดิมอยู่แล้วนะ
เจ็บมากเลยโดดลง เฮ้ยบนเนินอีก
เพื่อนนี่หว่า
ตายบนเนินตายหนึ่ง สุดหมดว่ะ
โดดสองตัวนะโดดลงไปแล้วนั่นสอง
โอ้ไม่ใช่ละนัดเนี่ย
เฮ้ยใครยิงผม
โอเค
ตัวร้อยนัดร้อยนัดอยู่ไหนอะเอาเห็นแล้ว
อยู่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วปะนะ
มันยิงน้าไม่ตายได้ไงวะ
โอเคฉันยิงแล้ว
น้าหลังไอ้เหี้ยปืนติดไอ้เหนียวลงอาคมไว้เหรอ
ลงอาคม
ตายตายดังกันแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออโทษที
สามนัด
โอ้ยยังแบกแบกปืนโคตรเยอะ
ลงอาคมไว้เหรอ
มันต้องเป็นแบบเทนวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมว่าไปนะ
มาปืนตรงดาวเทียม
มันอยู่กันนะ
วิ่งกลางลานพี่นะ
เพื่อนเหรอไม่ไอ้ใต้ภูเขาที่กล้องอยู่เมื่อกี้ที่ยิงสองตัวที่แกยิงติดหินกัน
อ๋อ
อุ้ยมาอีกแล้วที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่ยิงมันตายเมื่อกี้
ตายตรงเชงโอ้โทษที
ตายปะ
พี่ตายแล้วพี่ sorry เลย
บ๊อบบ๊อบตบ
มันต้องมีกล่องอยู่แถวนั้นเว้ย
เฮ้ยหลังพี่มา
มันห่วงแถว
ฟิวยิงอะไรอะ
ถึงแล้ว
ฟิวยิงละ
โอเค
ขึ้นมึงกลมปะ
มีคนอยู่กลางลานนะ
กลางลานพี่
ต้องเอาไอ้ต้องเอาไอ้จีมา
แต่งเต็มอะแต่งเต็ม
ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
ไม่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 วิ่งไปโกดังไม่รู้ว่าอยู่นอก
อ๋อโอเคโอเค
เตียงเตียงมันอยู่ด้านหลัง
หากล่องนี้ มันน่าจะอยู่แถวนั่นแหละ
เฮ้ยผมเจอแล้ว
แถวดาวเทียมอ่ะมันห่วงแถวนี้ชิบหาย
ตายนะตายไปปืนมัน
สงครามโลกตัว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันก็สงครามโลกเหรอ
เหี้ยที่เดิมเลย
สงครามโลกที่เดิม
โอ้ฟักไอ้เหี้ยที่เดิม
ไอ้พี่มองไม่เห็นวะข้างบน
โอเคต้องไปหาเตียงมันวะ
ตายตายจ้างสี่
สวยครับ
โอ้ยไอ้นี่แม่งแบก เอส วี ดี มาด้วย
น้าเห็นบูปินผมบ้านเนี่ยปืนผมนะตรงเนี้ยผมทิ้งไว้เนี่ยเตียงผมด้วย
จริงเหรอ
ใช่
ผมทำทำเตียงใหม่ก่อนได้ปืนเยอะแล้ว
ไอ้หลังยิงหลังยิงไปแล้วโอ้กระสุนหมดไออยู่ตรงตรงไอเนี่ยป้อมป้อมหอคอยเล็กอะมานี่พี่หอคอยเล็กพี่อุ้ยขวามาตัวหนึ่งมา
หมดแล้วเหรอ
ตายแล้วไอ้ตายแล้วตัวข้างบนอะรอดูกูรูดมันนะก้อง
มันกำลังวิ่งขึ้นเนิน
กูจะรูดหมดเลยพูดเล่นกูซวยแล้วอันเนี้ยตายหนึ่ง
อะไรวะ
ผมต่อยกางเกงนะ
บนพี่
เฮ้ยหน้าลงเครื่องบินอีกตัวนึง
โอเคทุกคนยิงมันเลยผมเจอเตียงแล้วยิงมันเลยทุกคนเจอเตียง
สวย
เจอถนน
น้าถอนเกงใช่ไหมเออตรงนั้นเตียงมัน
กำลังเข้าอยู่
หนูจะทุบอยู่อันนั้นคือไอ้ช้าง
จริงเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้ช้างอะไรวะไอ้ตัวดำอ่ะ
หน้าหลังอะไร
วะไม่โดนผมเลย
หลังเหรอ
เออหลังผม
จะยิงทะลุไว้เนี่ยตรงเนี้ย
มันมาชาร์จปะ กดฟินิกซ์แล้ว
มองไม่เห็นใครเลยสัส
พี่ตีระเบิดไล่
โอ้ ไอ้เชี่ยมันอยู่ชั้นลอยนี่หว่ากล้องเชี่ยก็ว่าอยู่เสียงอะไร
มันเข้าเตียงพี่ไป
เอากูต่อยมันตายเว้ยกล้องกูต่อยมันตาย กูต่อยมันตาย <laughs> เอ้าวิ่งออกไปทางนู้นเฉย
อ้าว เหี้ย แม่งออกไปไหนแล้ววะ
เออ ตายอะไรของมึงวะ
โอ้อยู่ในพุ่ม
เดี๋ยวบังเกอร์
โดนนัดเดียวเลยกูไอ้สัส
ตาย พุ่มหลุดพุ่มหลุดหลังพี่วะ หรือพุ่มกล้องวะ ไม่ใช่ อ๋อพุ่มนู้นไอ้เหี้ยไม่ใช่พุ่มใกล้พุ่มนู้น
ลั่น
เนี่ยตาย มันมาตาย
โอ้มันวิ่งลงมาสามสองสามตัว สองตัว
เดี๋ยวลงที่บ้าน
ไปยังพี่ไปยังตัวมาชี
ตายสองตายสอง ตายสองเลยเอาตรงมีอีกตัวนึงอีกตัวนึง เสียงพุ่งมาเลย
พี่มอร์นิ่งระวังหลังนะพี่ตัวมาเชมันตายแล้วตัวที่มันชอบวิ่งมาผ่าน
เดี๋ยวลูกหมด เออสั่งแบงค์เอาแล้วกัน ไม่กดของเตียง สามตัวเมื่อกี้ตรงนั้น ลงมันมา
อยากเก็บปืนแล้ว
เสียงใครวะ
ตัวมาเช นั่น
ไปข้างนอกอ่ะไม่มีตัวใน
ตาย ตัวผู้หญิงไหม
ขาวๆวะ
ตัวผู้หญิงชุดเขียวป่ะนะ
ตัวยิงยิง
ตายละ โดนสนายยิงนานหลับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยอันนี้ใครยิงวะตุน
บัลเล่ตบัลเล่ตบัลเล่ต
อ๋อโอเคโอเค
เจอแล้วเจอแล้ว
ผู้หญิงผมปะวะ เนี่ยวิ่งตรงถนนเนี่ย
พี่พี่ยิง Barrett อ่ะไม่ใช่ดิพี่มีตัวยิง
อ๋อโอเคโอเค
มันมีตัวยิง Barrett อยู่
ได้ยินเสียงแล้ว ตายตาย
ตายตายตายสวย
ไอตัวลงเครื่องบินนี่ไปไหนแล้วเนี่ย มีตัวหนึ่งพี่ก๊อฟ
ตัวไหน
เกาะกลาง
โอเค
เป๋พี่มันเป๋
ไปแล้วไปแล้วหมอฟัน
โดนผมเป๋เลย เอา Barrett ยิงผมนะ
เฮ้ยมีตัว ตายตายตายหมด
หมอตาย
สวยจียิงในโกดังเครื่องบินเองไหม
หมอตายอีกตัว
ใช่ป่ะ
ไอตัวเขายิงมันออกมาข้างนอกแล้วพี่มันออกมาตรงถังแล้ว
เยอะมันใส่กระสุนเก็บไปเมื่อกี้เนี่ย
เอ็กเอลตายนะ
ตัวขาวปะ ดักจุดเกิดเฉยเลย
เอ็กเอลดักดักจุดเกิดหมดเลยผมโดนแล้ว
เชี่ยเห็นได้ยินเสียงแล้วไม่มั่นใจเฮีย
ขวากู
ฝากปืนตังไว้ดีกว่า
ลองมาเช็คนี่ วี เอส เอส
เฮ้ย
อื้อหือรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ทีไรพอยตายเฮียตัดทำเตียงต่อหน้ากูเลยเฮียแม่งนอน
ตั้งเตียงอยู่ไหนวะ
ทั้งหมดในห้องนั้นเลย
อ๋อเจอละพี่เอาปืนมาให้นะบอกหนึ่ง
ก๊อฟผมตายไปแล้วนะ
โอเค พี่เอาปืนมาให้บอกหนึ่งไม้แปด
เหี้ยรู้ดีเกินไอ้สัตว์
ฝั่งไอ้อะไรวะฝั่งสงครามอะ
เฮ้ยหลังมาหลังมาก็หลังกูดัง
โดนแม็กเทน
ตายตาย
แล้ว ทำแม่มาที่บ้าน
อีกกระเป๋ากระเป๋าผมอีกใบหนึ่งมันเอาไปแล้วไม่รู้ไปไว้ไหน
เตียงใครวะเนี่ยก๊อฟไอ้กล้องเตียงมึงวะเนี่ย
ทำไมกูเตียงกูอยู่บ้านทำไปเลย
ไอ้เหี้ยเตียงใครเนี่ยอยู่เนี่ย
ใส่สุนแบบนึง
ยอมยัง
เงียบไปแล้ว
เออมันเงียบ
เฮ้ยแล้วผมผมออกไม่ได้เฮียอะไรเนี่ย
ออกเลยวะ
พี่ พี่
ออกเข้าไปดิเดี๋ยวไปดูเข้าไป
ทำไมมันเงียบ
เข้าไปออนวอนแอดแอดแอดช่วยดึงผมไปข้างๆนิดนึงได้ไหมผมบักอะผมออกไม่ได้อะ
กูเห็นคนแล้วไอ้เหี้ยตรงกูไอ้สัตว์
เข้าไปออนวอนแอดกัน
โอ๊ยโอ๊ย
หลัง
มานี่ตรง ตรง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนวิ่งผ่านกูไปตัวนึง ไอ้เหี้ยกูใส่กระสุนอยู่เมื่อกี้
เหี้ยกูกำลังใส่กระสุนเลยไอ้สัตว์
จีจีวิ่งเข้าตึกมาตัวนึง
เยอะว่ะ เยอะเยอะไอ้เหี้ยตก
ตายตัวหนึ่งเอ็กเอล
ตัวเลย
ตัวเข้าไปตายยัง
แอดครับ
โอ้ตาย
ช่วยดึงผมไปข้างๆนิดนึงได้ไหมผมบักผมออกไม่ได้แล้วผมวาร์ปไปไหนไม่ได้เลยอะ
ตาย
พี่ก๊อฟเข้าไปยังไง
เข้ามาแล้ว
มันอยู่ตรงห้องข้างหน้าพี่แหละ
ห้องขวาปะ
มองไปเลยพี่เปิดเข้าไปปุ๊บมองตรงไปเลยพี่
อ่า
มีตัวพี่ใส่ชุดใส่คิลลี่
เจอละ ตายละ